สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเต้มงคลกิจเจอคราบปริศนาสำคัญใกล้จุดพบแตงโมจากกรณีที่มีการผ่าชันสูตรศพแตงโมรอบที่สองคุณแม่พนิดาแม่ของแตงโมนิดาได้ส่งตัวแทนครอบครัวเพียงคนเดียวคือนักร้องชื่อดังเต๊ะศตวรรษเศรษฐกรโดยภายในห้องมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์และทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติล่าสุดวันนี้ สิบแปด มีนาคม หกห้าเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดยังคงเดินหน้าคลี่คลายปมคดีแตงโมนิดาอย่างต่อเนื่องล่าสุดเจอร่องรอยใกล้จุดพบแตงโมและได้สั่งปิดกั้นพื้นที่ตรงจุดนี้แล้วโดยสสเต้ได้โพสต์คลิปวิดีโอและระบุข้อความว่าแฮชแท็กฝากนายกรมวยทรมวเกษตรผบตรตรวจคราบเลือดนี้หน่อยอย่าให้ใครล้างก่อนบริเวณเขื่อนกั้นน้ำติดกับกฟผ.บางกรวยใกล้จุดพบร่างแตงโมแจ้งรมวกสสั่งอธิบดีกรมชลประทานสั่งกั้นพื้นที่ไปชันสูตรเลือดกองนี้ก่อนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ